โอ้ร้าน Robux นั้นก็หมดร้านนี้ก็หมดกาดลูกก็ไม่มีใช้เพชรใน All Star ก็ไม่มีให้ส่งทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้าน Maru Shop นะครับผมนะร้านเติม Robux เกรดสี่ระบบกลุ่มนะครับผมนะแล้วก็มีบริการกด game pass ใน Blox Fruits แล้วก็กดรับกดผลถาวรด้วยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับกดเกมใน All Star Tower Defense เลยนะครับผมนะถ้าเกิดสนใจใช้แล้วก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับร้าน Maru Shop นะครับผม
เออสถานก็ไม่มีใช้ skill ก็ไม่ครบสัก skill เวลก็ไม่ตันสักทีทำยังไงดีครับ
เฮ้ยมันได้ครับนั้นมีหมดสถานเหรอวะรู้เปล่าเราอ่ะมีร้านแนะนำให้นายเว้ยเพื่อน เจ เค
โอ้อะไรกันนี่ร้านอะไรเหรอ
ร้าน เอ็ม ทู โฟร์ Shop ยังไงล่ะ
โอ้พระเจ้า
ร้านนี้อ่ะร้านที่รับฟาร์มสัตว์หางแล้วก็รับหาสัตว์หางด้วยนะแล้วก็รับฟาร์มเวลหมาแรงต่างๆมากมายด้วยล่ะมีเจ้าโจ้บ็อกแล้วก็รับกดเกมใน All Star Tower Defense ด้วยนะมันได้
โอ้อะไรกันนี่มันสุดยอดเลยนะ
ถ้านายสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะร้าน เอ็ม ทู โฟร์ Shop ไปกัน เจ เค
ไปเลย
อยากกินเป็นบริการรับฟาร์มเด็กนะครับ
แพ้แล้วทำไมถึงเก่งขึ้นครับเนี่ย
เฮ้ยนายหนายังไม่พอใช่ไหมล่ะงั้นเรามีร้านรับฟาร์มแนะนำนะร้านชิโรตัสเอ็กช็อปเอ็กซ์ไงล่ะเป็นร้านรับฟาร์ม Blox Fruits แล้วก็รับกดผลด้วยนะแต่ลองใช้บริการดูดิถ้าเกิดสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ
โอ้ฟาร์มเวลตั้งนานแล้วเวลก็ไม่ตันสักทีเพชรใน All Star ก็หมดอีกทำยังไงดีครับ
งั้นผมขอแนะนำร้านก็อตโรบัคนะครับผมนะร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits รับกดผลปีศาจ Blox Fruits นะครับแล้วก็รับกด game pass Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะก็มีกดเอส All Star Tower Defense ด้วยนะครับนะก็สนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับนะแล้วก็มีร้าน เอ็น ที Shop ด้วยครับนะร้าน เอ็น ที Shop ก็เป็นร้านรับฟาร์มเวล Blox Fruits นะครับนะแล้วก็ยังมีขายไก่ตันของแบบ Blox Fruits ด้วยครับนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมนะ
ออนไอ้นูบ
นายอยากแข็งแกร่งขึ้นหรือเปล่าเรามีร้านแนะนำนะร้านแบ็คมาร์เก็ตนะครับผมแล้วก็ร้านรับฟาร์มแบบ Blox Fruits แล้วก็โบคุโน Roblox นะครับนะแล้วก็มีบริการขายรหัสด้วยนะครับแล้วก็ยังมีบริการรับกดผลปีศาจถาวรและ game pass ใน Blox Fruits ด้วยนะครับผมนะแล้วก็ร้านคิวช็อปเอ็กนะครับนะร้านรับกดผลปีศาจถาวรรับกด game pass แบบ All Star Tower Defense เป็นเพชรนะครับนะแล้วก็รับกด game pass แบบ Blox Fruits ด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์มด้วยนะครับผมนะก็ใครสนใจใช้บริการก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
Take me to Neverland.
อ่าโอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะก็วันนี้นะครับอยู่ผม Shiro Kung นะครับผมนะก็ ใครที่เข้าใหม่นะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมนะหนึ่งติดตามของท่านเท่ากับ หนึ่งกำลังใจให้ผมนะครับผมนะและหนึ่งติดตามของท่านเนี่ยจะสามารถ ปั้นให้ผมไปเป็นยูทูบเบอร์ Roblox ที่มีหน้ามีตาได้อย่างแน่นอนขอบคุณครับผมนะก็นะครับนะวันนี้เรามาอยู่ในรหัสของ มาโกโตะเลนนะครับผมนะสุรศักดิ์คนหล่อของเรานั่นเองครับผมนะให้รหัสมารีวิวปืนพิษหกร้อย mastery ผมนะก็ขอบคุณสุรศักดิ์มากเลยครับผมนะก็วันนี้อยู่กับพี่เจมส์ด้วยครับผมนะสวัสดีครับพี่เจมส์
ครับ สวัสดีครับ
ก็นะครับผมนะพี่เจมส์เขาจะมาทดลองครับผมนะความแรงของปืนพิษหกร้อย mastery ผมนะนี่ผมอัพ stat สายปืนมาด้วยนะนี่สายปืนครับผมนะ เรามาดูกันครับความแรงที่แท้จริงของ ปืนพิษในหกร้อย mastery นะท่านผู้ชมนะครับผมนะเริ่มจาก เอ็น พี ซี ก่อนท่านผู้ชมนะ เอ็น พี ซี ก่อนโดยตัว skill Z โอ้ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับผมนะที่ผมเห็นเมื่อกี้แล้วเดี๋ยวยิงเดี๋ยวเรายิงปกติดูนะท่านผู้ชมเนี่ยยิงปกติดู ว่าดอกเท่าไหร่ โอ้ยดอกละสี่ร้อยยี่สิบสี่ครับนะแล้วก็มีผมเห็นมันมี damage แถมด้วยนะ damage แถมประมาณสองร้อยกว่าท่านผู้ชมนะ damage แถมเดี๋ยวด่วน อ๋อยิงไม่โดนครับแป๊บนึงนะ เห็นไหมเอามีมี damage แถมมี damage แถมเห็นไหมเห็นไหมมี damage แถม นี่ฮะเห็นไหมมันจะมี damage แถมอยู่สองร้อยกว่าครับผม อ่ะก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill X กันนะครับผมนะ skill X มันจะมีประมาณ สามสี่ hitbox ได้นะที่ผมดูที่ผมเคยเห็นมานะเดี๋ยวลองดูหน่อยนะครับผม โอ้ ดอกละเก้าร้อยห้าสิบห้าครับนะเมื่อกี้มันผมเห็นมันสี่ดอกเลยนะสี่ดอกเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวดู skill Z ครับ ปึ๊บโอ้โห สองห้าสองสองพันห้าร้อยกว่านะท่านผู้ชมโอ้โหถือว่าแรงมากแล้วเนี่ยพลังที่แท้จริงของ ปืนพิษหกร้อย mastery ผมนะเผื่อใคร ยังไม่เคยรู้ครับว่าปืนพิษหกร้อย mastery มันแรงขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะนี่ครับก็รีวิวให้ดูละท่านผู้ชมนะขอบคุณ คุณสุรศักดิ์มากเลยครับผมนะโอ้โหนับถือในความพยายามฟาร์มมากขอบคุณเขามากๆเลยผมนะอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองกับคนดูบ้างนะเราลองกับพี่เจมส์ดูบ้างนะผมนะซึ่ง ตอนนี้ครับรหัสของคุณสุรศักดิ์มีค่าหัวอยู่ที่สามล้านกว่านะครับนะสามล้านซึ่งพี่เจมส์มีค่าหัวอยู่ที่ ยี่สิบล้านนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าปืนพิษหกร้อย mastery จะส่งผลอย่างไรต่อค่าหัวยี่สิบล้านนะท่านผู้ชม นี่ผมบอกเลยว่า buff ห่างกันโอ้โหเป็นโขงเลยครับผมนะห่างกันแบบ ฟ้ากับเหวนะท่านผู้ชมนะนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะส่งผลกันซึ่งผมจะยิงด้วยทั้งยิงทั้งใส่ skill เลยครับ นี่ฮะ โอ้โหครึ่งหลอดครับท่านผู้ชมถือว่าแรงนะครับเนี่ยถ้าเกิด เราใส่ combo ต่อนี่ มีสิทธิ์เลือดแดงได้นะท่านผู้ชมนะมีสิทธิ์เลือดแดงได้เลยนะครับนะเออ ก็ถือว่า <laughs> เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมว่านะปืนพิษเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นอาวุธที่ แรงที่สุดในเกมแล้วก็ได้นะใครจะไปรู้ว่าผมนะเผลอๆอาจแรงกว่าโยรุอีกผมก็ไม่แน่ใจผมนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองยิงดูครับ เนี่ยแค่ยิงไหนไหมเนี่ยฮะมันจะมี damage มาเรื่อยๆไหนเห็นไหม เดี๋ยวเราผมนับดูนะว่ามันเท่าไหร่หนึ่งสองสามเดี๋ยวท่านผู้ชมนะแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าห้าดอกครับผมนะต่อ damage สี่ร้อยยี่สิบสี่ครับผมนะห้าดอกแล้วมันแถม damage กับสองร้อยเข้ามาด้วยก็ พันกว่าละยิงปกตินี่คือพันกว่าแล้วนะท่านผู้ชมนะเออ เดี๋ยวเราดูว่าสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าจุดหนึ่งครับนะ คือมันเป็นปืนที่เกรียนมากท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมจะซองเอ่อ ใส่ combo เต็มๆกับพี่เจมส์เขาดูครับเดี๋ยวรอ skill cooldown สักครู่นะท่านผู้ชมนะ
สองพันเจ็ด
นี่คือ <laughs> ลองใส่ดูแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> แล้วถ้าเกิดเดี๋ยวเราเดี๋ยวพายุต่อดูนะครับ นี่ฮะ แดงครับ เลือดแดงเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับผม แล้วลองคิดดูนะครับผมนะ ถ้าเกิด แบบยังไงอ่ะ มีมีต่อยด้วย ถ้าเกิดแบบเล่นกับผลน้ำแข็งแล้วแบบมีมีต่อยต่อยแถมด้วยเนี่ย ตายได้เหมือนกันนะท่านผู้ชมนะทำเป็นเล่นไปครับไอ้ปืนนี่มัน เกรียนมากเลยนะท่านผู้ชมนะทำเป็นเล่นไป
ถ้าโดน buff ยี่สิบ M บวกน้ำแข็งนะชุดเดียวแตกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ ถ้ามี buff ยี่สิบ เอ็ม เหมือนที่พี่เจมบอกก็เรียบร้อยครับนะ เรียบร้อยเหมือนกันครับ ถ้าเกิด คนคนแบบมี buff ยี่สิบ เอ็ม เหมือนที่พี่เจมบอกแล้วแบบเล่นสายปืนอย่างเงี้ยเรียบร้อยครับนะ โดนไปทีเดียวนี่ค่าหัวน้อยๆร้องเลยครับนะ ทีเดียวตายแน่นอนท่านผู้ชม แล้วยิ่งหกร้อย mastery อย่างเงี้ย คิดดูครับว่า ถ้าเกิดมาโกโตะเนี่ยมีค่าหัว ยี่สิบ ล้านเนี่ยจะขนาดไหนนะท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นปืนหนึ่งที่โอ้โห ยอมเลยอ่ะนะครับผมนะร้องเลยนะปืนเนี้ยทำเป็นเล่นไปครับผมนะใครเจอไปก็ร้องอ่ะผมบอกเลยปืนเนี้ยนะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้ผมนะขอบคุณพี่เจมส์ด้วยครับที่มา
ครับ
ช่วยผมนะครับผมนะอ่า ก็วันนี้นะครับขอบคุณมาโกโตะด้วยผมนะสุรศักดิ์นะครับผมนะที่ให้ รหัสผมมารีวิวนะครับผมนะก็ขอบคุณมากนะครับผมนะขอบคุณทุกคนด้วยผมนะที่เข้ามารับชมนะใครที่มาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะหนึ่งติดตามของท่านก็หนึ่งกำลังใจให้ผมขอบคุณนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม